ร้านป้าเบิ้มร้านก๋วยเตี๋ยวไทยตั้งอยู่ในเขตอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เต็มไปด้วยความคึกคักมีลูกค้าเดินทางไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณชามละแค่10 บาทกันอย่างต่อเนื่องขณะที่นางสมบัติชัยชนะหรือป้าเบิ้มเจ้าของร้านเร่งมือทำก๋วยเตี๋ยวตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีเย็นตาโฟเนื้อเปื่อยราคาเพียงชามละ10 บาทส่วนราดหน้าผัดซีอิ๊วก๋วยจั๊บชามละ20 บาทและมีอาหารทานเล่นอย่างลูกชิ้นทอดฮอทดอกทอดขนมครกโบราณและน้ำแข็งใสไว้ให้บริการเรียกว่าได้ทั้งอิ่มท้องและประหยัดเงินในกระเป๋า ป้าเบิ้มเปิดเผยว่าได้เปิดขายก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เมื่อตนเองในอายุ 15 ปีก็ต่อยอดสูตรก๋วยเตี๋ยวโบราณโดยปรับบริเวณหน้าบ้านเป็นร้านจนถึงปัจจุบันมีอายุ 73 ปีแล้วรวมเปิดร้านมายาวนานเกือบ 60 ปีเริ่มตั้งแต่ราคาชามละ 50 สตางค์จนปัจจุบันอยู่ที่ชามละ 10 บาท และยังไม่คิดปรับขึ้นราคาเนื่องจากเห็นใจคนที่มีรายได้น้อย สำหรับร้านป้าเบิ้มเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกามีลูกค้าทุกเพศทุกวัยตลอดทั้งวันแต่ละวันจะขายได้ประมาณวันละ 2,000 จนถึง 2,500 บาทแม้กำไรจะน้อยแต่ก็พออยู่ได้ นาคาคาดรถดำรายงาน